ขอบคุณสำหรับคำถามครับ EA คืออะไร เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูครับ มันคือ Expert Advisor ครับ เป็นโปรแกรมสำหรับช่วยเทรด โปรแกรมตัวเนี้ยมันก็จะทำให้เราไม่ต้องเฝ้ากราฟเฝ้าจอ ตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็จะเทรดตาม logic ที่ผู้เขียนโปรแกรมตัวเนี้ยได้เขียนเอาไว้ เวลาที่เราเทรด Forex เนี่ย เราจะต้องเทรดผ่านแพลตฟอร์ม เอ็ม ที โฟร์ หรือว่า เอ็ม ที ไฟว์ ใช่ไหมครับ คราวนี้เวลาที่เราดาวน์โหลด เอ็ม ที โฟร์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ มาเนี่ย มันก็จะได้โปรแกรมตัวหนึ่งแถมมานั่นก็คือ Meta Editor สำหรับคนที่เขียนโปรแกรมเป็นก็จะใช้ Meta Editor ในการเขียน logic ต่างๆ ลงไป แล้วก็ compile ออกมา เราก็จะได้ไฟล์ไฟล์หนึ่งออกมา ไฟล์ตัวนี้ก็คือ EA นั่นเอง ซึ่งมันก็จะทำงานตามที่เราได้เขียนโปรแกรมไปตั้งแต่ทีแรก คราวนี้วิธีใช้งานก็คือเราจะเปิดคอมของเราทิ้งไว้ แล้วเราก็จะเปิด เอ็ม ที ไฟว์ ขึ้นมา จากนั้นเราก็จะทำการรันตัว EA ของเรา คราวนี้ตัว EA มันก็จะทำงานตาม logic ของมันไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะสั่งให้มันหยุด